น้าหงาคาราวานติแรงฝากถึงพิธาลั่นลบเถอะตรรกะดูงี่เง่า จากประเด็นที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์รีทวิตตารางทัวร์เอเชียของเทเลอร์สวิฟต์ ศิลปินระดับโลกและทวิตข้อความบอกว่าสวัสดีเทเลอร์ผมเป็นแฟนคลับตัวยงของคุณ ตอนนี้ประเทศไทยกลับคืนสู่ประชาธิปไตยแบบเต็มใบแล้วและคนไทยทุกคนก็พร้อมที่จะต้อนรับการกลับมาของคุณอีกครั้งอย่างใจจริงและพร้อมที่จะร้องเพลง Lavender Haze ไปพร้อมกับคุณล่าสุดน้าหงาคาราวานโพสต์เฟซบุ๊กสุรชัยจันทิมาธรแสดงความคิดเห็นบอกว่าเกิดอะไรขึ้น ผมก็ดูโคเพลจอห์นเมเยอร์กันแอนโรสหรืออะไรมากมายหลายวงในยุคเผด็จการที่คุณว่านะครับ เทเลอร์สวิฟต์เธอรังเกียจเผด็จการดังที่คุณกล่าวว่าจริงๆเหรอจึงไม่อยากมาเมืองไทยหรือว่าเป็นเรื่องธุรกิจการจัดการของสายทัวร์ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามแต่ ศิลปินขึ้นอยู่กับผู้จัดการยกเว้นกรณีวงเล็กๆอย่างผมลบเถอะครับทวิตนี้คุณพิธามันกลายเป็นตรรกะที่ทำให้ดูงี่เง่านะครับ